สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงมีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับซึ่งผมมาได้มาหนึ่งเล่มเนาะตอนที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคือผมกำลังจะเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับก็คือไม่ได้ไลฟ์สดเนาะก็เลยแบบทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณพี่สาธิตนะครับก็หรือว่าโค้ชบ้านนอกนะครับที่เราเคยได้ยินชื่อเสียงในนามนะครับพอดีพี่เขาเนี่ยบอกว่าฝากผลงานให้ครูอ๋อด้วยนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งที่ปิดกับผมเนี่ยเล่มล่าสุดก็คือสองเล่มนะครับ นะท่านได้ไปประกวดนะครับแล้วก็ได้รางวัลมานะครับเนี่ยนะที่วงไว้ของผมหมดเลยสามเล่มนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับนี่ นะอันนี้คือเล่มแรกที่ปิดไปแล้วก็ตอนหลังปิดไปสองเล่มคู่เล่มนี้เลยนะครับผมซึ่งก็ได้รางวัลเนาะที่หนึ่งโบแดงมาหนึ่งที่สองที่สามเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมดูแล้วภูมิใจมากๆเลยนะครับมีดที่ผมหาไปให้แล้วส่งไปประกวดแล้วเราได้รางวัลแบบนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับพี่ๆท่านไหนที่ไปประกวดแล้วอยากแชร์เรื่องราวดีๆก็ขอบคุณนะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่ผมจะมาขึ้นอย่างเงี้ยผมจะขออนุญาตก่อนนะผมจะไม่ค่อยเอามาขึ้นมั่วๆนะครับเก็บไว้ภูมิใจด้วยตัวเองนะครับเนาะนะอ่ะโอเคครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวขอโฆษณานิดนึงนะครับก่อนที่จะเข้ามีดหมอหลวงพ่อกันนะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการดูด้วยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมผมไปเลี่ยมกรอบทองคำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะเป็นของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับหน้ากากทองคำแท้เนาะ นะนี่เลย <laughs> นะเป็นเรื่องสมณศักดิ์ที่พี่ๆสุ่มกันเลยนะครับอันนี้ผมไปได้มาจากพี่ธเนศเนาะนะฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยขึ้นคอผมนะครับเป็นทองคำแท้นะครับตรงนี้นะกรอบทองคำแท้ นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับส่วนใครที่อยากได้เนื้อเงินนะครับอันนี้การันตีเนื้อเงินแน่ๆนะครับเนื้อเงินแน่ๆจะมีทั้งหมดสี่เหรียญนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อเงินบางอันก็จะเป็นเนื้อเงินซาตินนะครับพอดีอันนี้ผมไปได้มาเนาะนะครับจริงๆเหรียญนึงนะปล่อยอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะแบบใครอยากจะ อนุโมทนาสาธุแล้วก็วัดใจว่าเหรียญไหนจะเป็นของใครนะครับผมคิดแค่เหรียญละพันเดียวพอผมส่งให้เลยฟรีค่าจัดส่งนะครับรับประกันเนื้อเงินทุกเหรียญนะครับของหลวงพ่อพัดนะเป็นรุ่นฉลองหนึ่งร้อยปีนะครับผมเนี่ยนะรุ่นฉลองหนึ่งร้อยปีโอเคครับผมอ่ะ มาโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันก็คือจะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มแบบนี้นะครับก็คือเล่มนี้ ของ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับผมนะฮะแล้วก็เล่มนี้ <laughs> ของ ช่างตุ๋ยนะตอนแรกเดี๋ยวมีคนจะเอานะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถือมาปรากฏว่าท่านเปลี่ยนใจนะเอาอีกเล่มนึงไป <laughs> โอ้หลุดจองบ่อยเหลือเกินท่านใดสนใจนะครับมีดหมอของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับนะเล่มนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นของช่างตุ๋ยที่ตอกขึ้นมานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับอ่ะไม่ใช่หัวข้อของเราในวันนี้นะเดี๋ยวผมเข้าหัวข้อของเราก็คือจะเป็น มีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับตำนานมีดหมออีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอด แห่งเขาเรียกว่ามีดหมอในนครสวรรค์เลยก็ว่าได้หลายคนเวลาตามหามีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ย พอตามหาปั๊บคือช่วงนี้หายากแล้วใช่ไหมครับแต่พอหาปั๊บเจอราคาที่แรงมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะแบบสู้ราคาไม่ไหวเขาก็จะกลับมาเล่นมีดของหลวงพ่อกันแทนเพราะว่าพุทธคุณเนี่ยนะครับผมแทบไม่ต่างกันเลยนะครับแทบไม่ด้อยไปกว่ากันเลยเพราะท่านเรียนวิชามาจากหลวงพ่อเดิมนั่นเองนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในรายละเอียดนะครับ ก็คือแบบนี้ครับเดี๋ยวหากล้องก่อนอ่ะโอเคไซส์ขนาดของเล่มนี้นะครับผมจะวัดให้ดูเลยนะ อ่ะความยาวตลอดทั้งชิ้นงานนะครับผมอยู่ที่เก้านิ้วเด๊ะๆเลยใบมีดอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้านิ้วถึงห้านิ้วครึ่งนะครับถ้าแกะออกมาจากฝักนี่นะครับ อ่ะพามาดูก่อนนะครับคือด้ามเนี่ยจะเป็นด้ามงา ซึ่งในด้ามงาของหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับผมจะเห็นได้ว่า อ่ะดู ตีกล้องมับ ความเก่านะครับความแตกลายงาหรือว่าบางคนที่เขาเรียกว่ารากผักชีต่างๆเนี่ยนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีความแบบสวยงามมากๆนะครับเป็นตูดตัดเนาะ จะมีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ โดยที่ เราดูก็แทบจะรู้ด้วยตาเปล่านะครับทีนี้เนี่ยการจัดเก็บเนี่ยผมต้องบอกให้ดีนะครับว่าเวลาพี่ๆได้ด้ามงาไปเนี่ยคืองาจะมีคุณสมบัติอย่างนึงคือสามารถซับพวกของเหลวที่อยู่รอบๆตัวเข้าไปในงาได้อย่างเงี้ยผมเชื่อได้เลยว่า คือสวยแบบสวยแชมป์สวยวางบนหิ้งนะครับเวลาวางเก็บบนหิ้งเนี่ยก็คือจะวางไว้ลักษณะนี้บางทีแก้วน้ำที่เราเอาไปบูชาพระนะครับผมแล้ววางมาแล้วแล้วน้ำอาจจะแบบซึมมาเป็นคราบนะครับผมเนี่ยก็จะเข้ามาตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการจัดเก็บเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับคือเก่าจริงเก่าเก็บจริงไม่เคยได้ใช้งานอะไรเงี้ยคือเป็นไปได้แต่ว่าต้องระวังความชื้นด้วยนะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับซีลไว้ในซีลก็ได้หรือจะใช้ผ้าห่อก็ได้นะครับนี่คือข้อที่ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้ถัดมาวิธีการสังเกตก็คือพอเราตีกล้องไปแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าพวกแหมรัดต่างๆที่รัดเข้ามาเนี่ยนะครับผมจะต้องมีความเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเก่าจากการใช้งานหรือว่าจะเก่าเก็บก็ตามแต่แหมรัดต้องเรียบร้อยนะครับจะไม่มีแบบลวกๆนะ จะไม่มีแบบลวกๆนะครับผมซึ่งลักษณะการใช้แหมรัดแบบนี้นะครับผมคือ จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมเหมือนของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับเนาะนี่ครับ นี่แหมรัดนะครับจะเป็นลักษณะนี้อย่างที่บอกไปนะว่าพี่ๆจะเห็นว่าพอด้านนี้นะครับผมจะเหมือนด้านที่ หลายคนเห็นเนาะนะครับเนี่ย จะมีความเก่าเสมอกันนะดูตัวไม้ อ่ะ ให้ดูธรรมชาติก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นหากันนะครับลองดูของแท้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้เป็นแนวทางได้นะครับผมอ่ะทีนี้ก็คือ ผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับ มีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเนี่ยจริงๆถ้าจะให้ซอยแบ่งเป็นยุคเลยเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าการทำมีดของท่านเนี่ยจะเริ่มต้นราวๆประมาณสักปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็คือจะหลังจากที่หลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพไปแล้วเนาะแล้วก็จะยาวมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหลวงพ่อกันก็มรณภาพเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะถี่มากๆถ้าจะให้แบ่งยุคต้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อย ยุคกลางปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยคือมันจะซอยถี่จนเกินไปเพราะฉะนั้นเราดูเป็นองค์รวมดีกว่านะครับผมให้ให้พยายามทราบให้ดีนะครับอ่ะอนุโมทนาสาธุนะครับ ดึงออกมาครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าในมีดหมอของหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับลายตอกจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เหมือนกับช่างพยุหะใช่ไหมครับ ช่างพยุหะใช่ไหม ส่วนใหญ่นะครับที่ดังๆเลยนะที่ทำมีดหมอให้กับช่าง ขออภัยที่ทำมีดหมอให้กับหลวงพ่อกันก็คือจะเป็นช่างที่หลักๆผมจะมีอยู่สี่ช่างที่ผมเล่น คือช่างไข่ ช่างไข่ก็คือช่างที่ทำมีดหมอให้กับหลวงพ่อเดิม นะครับช่างแม้นช่างแม้นก็ทำมีดหมอให้กับหลวงพ่อเดิมช่างทินและก็ช่างถมนะครับ สี่ช่างนี้ผมจะเล่นหลักๆนะครับแล้วก็ผมจะเล่นแค่เฉพาะที่ผมชำนาญเท่านั้นนะครับอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะไม่เล่นเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ชำนาญผมไม่เอานะเดี๋ยวโดนพวกต้มเปื่อยเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยในเล่มนี้เนี่ยจะเป็นมีดหมอของช่างถมนะครับลายตอกเนี่ยก็คือช่างพยุหะในยุคกลางๆแล้วก็ราวๆประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูทีละส่วนกันก็คือบริเวณเศียรพญานาคนะครับ แล้วก็เริ่มแต่แรกก็คือจะเป็นอุณาโลมเนาะอุณาโลมเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบซิกแซกนะครับแบบซิกแซกนะใช้ซิลแบบตรงนะครับตีสลับฟันปลา นะถัดมาเศียรพญานาคนะครับ จะเป็นนาคสมพงษ์นะจริงๆเนี่ยถ้าเจอนาคสมพงษ์แบบนี้ในงานมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับผมนู่นเลยไปคุยราคากันแบบแสนหนึ่งบวกลบเลยนะครับแต่เล่มนี้ยังจบราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะเพราะฉะนั้นยังเบากว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็อักขระที่ต่อนะครับจะเป็นคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ นะมะนะอะนะครับนกนะกะนะครับไม่เหมือนกับของ หลวงพ่อกวยนะครับไม่เหมือนหลวงพ่อกวยนะอันนี้คืออักขระจะเหมือนของหลวงพ่อเดิมนะครับนะอะกะอังอุบิอามิเนี่ยนะครับคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะตัวนาคเองก็จะมีการตอกอักขระที่ชัดเจนนะครับนะอย่างน้อยๆคือต้องระบุช่างได้ ต้องระบุช่างได้นะครับอ่า ผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับตรงนี้จะเป็นยันพุทธซ้อน นะครับแล้วก็จะเป็นคาถา มงกุฎพุทธเจ้านะครับอิติปิโสวิเสเสอินะครับอิเสเสพุทธนาเมอิ นะ อิเม นา พุทธปิติอินะครับเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูใหม่อ่ะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูเดี๋ยวเราไล่ใหม่นะครับอ่าดูนะฮะ อ่ะดูใหม่อีกรอบแต่เมื่อกี้ไล่ให้ใหม่นะเมื่อกี้เร็วเกินนะอ่ะเอาใหม่นะครับ อิติปิโส นะวิเสเสอินะเนี่ยนะครับเนี่ยนะ อิเสเสพุทธนาเมอิ นี่นะครับผม อิเมนา พุทธตังโสอินะครับเนี่ยนะแล้วก็ อิโสตังนะ พุทธปิติอิ นะครับก็เป็นคาถามงกุฎพุทธเจ้านะ ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดูนะครับลายตอกก่อนเลย ตรงนี้เป็นพุทธซ้อนนะครับก็คือเขียนยันจากคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ขึ้นมานะครับก็คือนโมพุทธายะเนาะคำว่าพุทธจะซ้อนกันสองชั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการดูความเก๊แท้เนี่ยนะครับ คือถ้าจะให้ผมบอกจริงๆอ่ะบางทีการดูของแต่ละท่านเนี่ยบอกไปก็ก็ดูได้ยากมากๆนะครับแต่ว่าพยายามจำลักษณะแล้วกันนะครับในงานของเก๊ณปัจจุบันนี้ที่เขาทำเนี่ยเขาใช้เครื่องในการตอกแล้วนะครับไม่ใช้เลเซอร์แล้วนะเพราะฉะนั้นความชำนาญเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญเลยนะครับแล้วรู้ป่ะเขาตอกยังไงก็คือเขาจะเอางานของแท้เนี่ยนะครับแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์เนี่ยทำการสแกนเนาะแล้วก็ทำการแบบ ตื้อตอกเลยนะครับผม วิธีการดูเบื้องต้นก็คือถ้าเป็นคนตอกกับเครื่องตอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าคนตอกจะเห็นไหมครับว่าเส้นมันจะไม่สม่ำเสมอนะครับจะมีความแบบล้นบ้าง จะมีความแบบ ต่อมีรอยต่อบ้างนะครับนี่คือคนตอกแต่พอเป็นเครื่องตอกเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเส้นที่แบบสวยแบบผิดลักษณะเลยครับคือมันจะสวยมากๆมันจะดูสวยเว่อร์ๆไปเลยนะพอเครื่องตอกเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นมือตอกเนี่ยมันจะมีแบบสั้นบ้างยาวบ้าง นะ สั้นบ้างยาวบ้างล้นบ้าง ขาดบ้างนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วมันยังดูสวยเป็นพุทธศิลป์อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยมันจะไม่ค่อยล้นมันจะไม่ค่อยมันจะเสมอเสมอกันหน่อย นะอันนี้คือการดูเบื้องต้นนะครับทีนี้ในกั่นมีดต่างๆนะครับวิธีการดูก็คือ เราจะดูว่า ใบมีการสับเปลี่ยนหรือไม่ในลายแตกเนี่ยแตกตามธรรมชาติหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือต้องใช้ความชำนาญจริงๆนะครับ เนี่ยใบมีการสับหรือไม่นะครับเราก็ต้องดูนะ ล่าสุดผมไปเจอมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีการปิดกันนะคือเป็นการแบบ โดนสับนะครับระหว่างฝักด้านนอกกับ ตัวมีดนะครับโดนสับกันไม่รู้ว่าสับทำไมสับเพื่ออะไรนะครับเพราะถ้าเกิดคนเล่นจริงๆเนี่ยเขาไปดูที่ใบมีดเนี่ยนะครับคือฝักก็ดูเก่าจริงพอดูใบมีดปั๊บคนที่เขารู้คือเขาดูออกแต่ว่าคนที่ตาสีตาสาเนี่ยโดนหลอกเลยนะครับ น่าเศร้ามากไม่น่าทำกันแบบนั้นนะครับมีดหลวงพ่ออยู่เป็นเล่มดีๆแท้ๆนะคนก็อุตริเอาไปเปลี่ยนใหม่อะไรใหม่ นะทำให้มันเสียหมดเลยนะครับ ก็พยายามเล่นหากันกับคนที่ไว้ใจได้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นมีดหมอของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับที่ผมให้ข้อมูลแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาพบกันในไลฟ์สดนะครับถ้ายังอยู่ในไลฟ์สดนะเล่มนี้นะ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครปิดไปก่อนนะครับคิดว่าน่าจะได้พบกันในไลฟ์สดแน่นอนนะครับเดี๋ยวผม ทำหน้าปกคลิปวิดีโอไว้สักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ได้ ดูกันนะครับผมอ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเนาะก็เล่มนี้ผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมหามาแน่ๆนะครับผมถ้าได้ไปมีปัญหาหรือว่าขนส่งทำอะไรเสียหายยังไงพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับผมรับผิดชอบในส่วนของผมนะ นะฮะก็ตอนแกะกล่องอะไรไงก็พยายามถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับเนาะเผื่อมีปัญหาไงผมจะได้เรียกร้องกับขนส่งได้นะครับนะโอเคครับผมก็ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมกลับจากเชียงใหม่มาก็น่าจะได้พบกันในไลฟ์สดนะครับโอเคครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ